อันนี้อะไรอ่ะ
เอาแค่นี้ หม้อหม้อ
อันนี้อะไรอ่ะ
หม้อหงย่าเปล่า ใช่ป่ะ
เออว่าเหรอ อะไรอ่ะ
หม้อครับ
อะไรเนี่ย
หม้อก๋วยเตี๋ยว
ว่าอะไรอ่ะ
อืม
อะไร
อันนี้หม้อเหมือนกัน
อันนี้อะไร
อันนี้ถาด
อะไรอ่ะ
โคก
เขาจะ
โคกตำโคกตำยังไงตำยังไงทำให้ดูหน่อยสิไหนไหนมานั่งนั่งตรงนี้ไหนตำยังไงตำยังไง อ่ะ อ่ะตำยังไงตำยังไง อ่ะตำยังไงตำให้ดูหน่อยสิ อ่ะตำให้ดูหน่อย โอเค
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ตำเป็นเหรอเก่งจังเลย ในนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้อะไรข้าวโพด
เนี่ย ขวดอ่ะ
ข้าวโพดเหรอ
มา
<laughs> อะไรอ่ะ
ไม่ไม่
อะไร อะไร
ต้องพูดเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ย
ของใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
ของพีเตอร์เปล่า
เขาจะบอก
ของเตอร์หมดยัง
แล้วเอาของแค่เนี้ย
อือ
เอาแค่เนี้ย
หมดแล้วเหรอครับ
ไม่ได้หรอ
หมดแล้วเหรอครับของพีเตอร์ ของพีเตอร์หมดแล้วเหรอครับ
เอาแล้วเลยเอายามี
อืม อืม ไปไหนครับลูก
ไม่เคยของแค่นี้
อืม
ไม่เคยได้มี เคยได้มี
<laughs> ของเนตันเหรอเนี่ย
เคยได้มี
ไม่ใช่ลูกของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เหรอ
ใช่
ผู้ใหญ่เลย
เออกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่โอ้ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ว่าคุยเล่น
หืม
คุยเล่น
หนูอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
พีเตอร์อยู่ตรงไหนครับตอนนี้
ไม่เอาไม่มีเลย
พีเตอร์อยู่ในแม็คโครเหรอ มีอะไรบ้างไหนไหนชี้มาป๊าป๊าดูหน่อยสิ
มา
ไหน โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ของกินมีอะไรมั่งเนี่ย
เอาจริงๆของ
ว้าว
ว้าว
โอ้โห
ให้เอ็มไปหาตาเลย
โอ้โห
โอ้โห
ไปไหนต่อครับ
ตรงนี้
ไปตรงนี้
ใช่
ว้าวสวยจังเลย
ว้า ว
สวยจังเลย
แล้วเลย พูดได้ไหมคืออะไร
ลูกโป่งเหรอ
เออ แล้วเบา
ลูกโป่งไปดูลูกโป่งกันเลย
เราบอกกันเลย ดู
โอ้
ว้าว
มีอะไรบ้างเนี่ย
เป็นอะไรบ้างเนี่ย ว้าว
โอ้สวยจังเลย
เล
สวยไหม
ย
สวยไหม
ไว้
สวยลูกโป่งลูกโป่ง ว้าว
มาแต่
เดี๋ยวมันแตก
มันแต่เบิ่ม
เดี๋ยวมันแตกเบิ่ม
นี่
แล้วนี่ล่ะลูกโป่งนี่ล่ะ ลูกโป่งนี่แตกไหม ดูสิ หลายสีเลย โอ้สวย
เรียกว่าแต่
เดี๋ยวมันแตก
นี่
อืม ไปดูอะไรอีกไหม
นี่
อืม
นี่
อะไรนะ
อันนี้
อันไหน
อันนี้
อันนี้ ว้าว
เอ้
อันไหนครับ
อันนี้
<laughs>
ยังไปไม่ได้เลย
ยังไปไม่ได้เลย
เจอบ้าอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะไหนตรงไหน
นั่งนี้อะไรอ่ะ
<laughs>
นี่คือ
ยาสระผม
เอาของใครเนี่ย
ยาสระผม
ไม่รู้เนี่ย
ของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายครับ
ของฮิเดอร์เหรอ
ใช่ ของพีเตอร์ ของพีเตอร์ไม่ใช่ ของพีเตอร์เป็นของเด็ก
บ้า
โอ
บ้า
้
ครู บ้ามีด้วย
อืม อะไรเนี่ย
อันเนี้ยเอาไว้ไม่ใครด้วย
โอ้
แค่บอกว่าอะไรอ่ะ
นมตาหมี
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนครับ
แล้วกันนะ
หืม
ว้า
<laughs> ไหนมองมองกล้องชี้มองกล้องชี้ มองกล้องมองกล้อง ไหนว่าให้กล้องหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อยวันนี้มาซื้ออะไร
คือโลโลบโค
<laughs>
ว้าว
ว้าว
ไปมา บ้านไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนดี
ไปไหนนี่
ไปหาย่าไหม หาย่าไหม อยากได้อะไรอ่ะ เต้ยอยากได้อะไรไหม อยากกินอะไรไหมครับ
อ่าแล้วนี่
อะไรอ่ะ
บอกบอก
คืออะไรอ่ะ
ว่าอะไร
มาม่าอีกแล้วเหรอ
ใช่
<laughs> ไหน
ว่าคืออะไร ใช่ดาวกว่า
ยิ้มยิ้มหล่อๆหน่อยยิ้มหล่อๆใส่กล้องหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อือฮึ